โอเคนะฮะสวัสดีครับ ก็มาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นถึงตอนที่ 19 นะครับ ผมก็ได้ลงมอเสียงอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ เพราะก็คือไปเล่น multiplayer นะครับ ไปเล่น multiplayer ใช่ไหม เล่นไปซะนานเชียตาย ถ้าสมมติคุณตายแล้วหลุด ของในตัวคุณจะหายหมดเลย ซึ่งผมตายหลุดไปแล้ว3รอบ มีดาบเพชรทั้งหมด3เล่ม อัปเกรดให้โคตรดีเลย sharpness IV knockback 2 looting 3 และอีกอันหนึ่งก็มีไฟด้วย โอ้โห เยอะแยะเลย พอมันหลุดปุ๊บเสียดายดาบเพชร เลิกเล่นนะครับ ก็เลยมาเล่นซิงเกิลดีกว่านะครับ ไม่มีเกียร์ด้วยนะครับ ก็คือผมไปลง mod เสียงมานะครับ เนี่ยเสียงมันก็จะแบบ ก็สบายดีนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะผมเปลี่ยนจาก torch เป็น คอนกรีตนะครับ นี่ด้วย ไอ้ตรงนี้ผมก็ขุดเพิ่มไปหน่อย แล้วผมรู้แล้วทำไมบางทีมันปลูกข้าวไม่ได้ แสงไม่พอนะครับ แสงมันไม่พอนะครับ อันนี้ไปเรียนรู้มาจากใครไม่รู้คนหนึ่งว้าว ตรงนี้แสงไม่พอแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยขอเมล็ดขอ seed seed จ้าไม่ได้อยากได้ข้าว โอเค โอเค เสียงนี่มันก็จะแบบ ก็ ฟังก็สบายดีนะตอนขุดดินนะครับ แล้วผมก็ทำดาบเพชร sharpness 3 looting 2นะ ผมก็ทำแต่ครั้งก่อน ผมก็ทำได้อันนี้อีกอันนึงครับ แต่มันพังไปแล้วนะครับ ก็คือผมไปล่า ดูเสียงขุดดินนะครับ ผมไปล่า pig zombie มานะครับ ก็ได้ทองมาเต็มเลยนะครับ ผมก็จะไปทำเป็นทองก้อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ของที่ระลึกนะครับ ก็คือผมไม่ได้ถ่ายไปนะ ผมมานั่งเล่นในนี่ด้วยอ่ะ มันก็ได้ไอ้นี่ครับ อันนี้ผมอัปเกรดแล้ว24นะครับ24 หมดทุกอันนะครับ นี่ก็24นะครับ ใช้ลูกธนูดอกเดียวนะครับ ยิงติดไฟด้วย ดวงนี้นะครับ มัน infinity นะครับ ผมมีลูกธนูแค่ดอกเดียวนะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ แต่มันจะมีวันพังนะครับ ติดไฟแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ผมก็ทำพังไปเล่มหนึ่งแล้ว แล้วผมว่ามีดาบ iron sharpness อัปเกรดไป24เหมือนกัน ผมก็ลงไปขุดเพชรมา ผมได้เพชรมา ตอนแรกก็ได้มา20กว่าเม็ดนะครับ ก็เยอะครับ ผมก็เหลือ16เม็ดเอง 25 เมตรมั้งนั้น ไม่ได้ถ่ายไว้นะ เนี่ยโว้ยเนี่ยผมก็ทำดาบเพชรอีกไอ้นี่ได้มาจากซอมบี้นะครับ ฮะ ดาบพังมาอันหนึ่ง ไอ้นี่ผมก็ได้เป็น Efficiency 4 อัปเกรดเลเวล 24 เหมือนกันครับอันนี้ แล้วถ้าเกิดถามว่าทำไมถึง 24 หวยออก 24 อ่ะไม่ใช่นะครับ ก็ ไอ้นี่มันอัปเกรดไม่ได้นะ คือตรงนี้นะมันตันตรง 24 นะครับ ก็คือผมรู้สึกว่าอัปเกรดเลเวล 30 กับ 24 มันก็พอกันอะเอาที่ขุดนี้มาลอง ผมไม่อัปเกรดนะวันนี้ผมไม่อัปเกรดนะครับ นะครับเนี่ยมันตันเท่าไหร่ก็ตัน 24 นะครับ โอเค และไอ้มอสเสียงเนี่ยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ สบายหูดีมากนะครับ ตอนตัดไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดยอด เกาะนี่ผมก็พังไปหลายอันแล้ว ผมไปล่าพิกซอมบี้เอ้ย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 เมื่อกี้เห็นอะไรอะ เหมือนอะไรวิ่งอะใช่ปะ แล้วผมขอบอกอะไรอย่างนึงนะครับ ไอ้ที่ขุดเนี่ยมันไอวีอยู่ ไอ้นี่ยังไม่พังนะครับ ไอ้นี่ Unbreaking 3เลยนะ อันนี้ก็ 24 เหมือนกัน ไอ้นี่น่าจะเห็นกันทุกคนนะ ผมไม่รู้ผมได้ถ่ายหรือเปล่า แต่มันนานแล้วอะ ขอผมจะได้ใช้ก็นานอะ นี่นะ มันกดทีหนึ่งนะ โอ้โห นี่นะ ว้าว มันขุดเร็ว ขุดเร็วครีเอทีฟอีกนะวันเนี้ย สุดยอดนะครับ ถ้าลงไปขุดในน้ำนะ แล้วเกิดมีหมวก ที่มันขุดข้างล่างเร็ว มันก็จะเร็วอย่างนี้นะ อันนี้ก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับ วิบวิบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของที่ระลึกจากที่ผมไปล่าพิกซอมบี้มานะครับ ซึ่งดาบเพชรผมพังไปอันหนึ่งนะครับ แล้วมันมีอันเก่าครับที่มันมีปฏิสังหาร4ข้างในวีนั่นนะครับ โอ้โห ไอ้นั่นก็ห่วยห่วย ผมไปตีพิกซอมบี้4ที นี่ผมตี2ทีนะครับ ได้ของเยอะด้วยนี่ อันนี้ผมไม่ได้เสกนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เอาไปอัปเกรดเองนะครับ เพิ่งดาบทองพวกนี้ผมไม่เอาไปอัปเกรดเองนะครับ แล้วหมวกทองนี่ก็ได้มาจาก zombie pigman นะครับอันนี้ อันนี้ผมได้มา2อันเองมั้ง 2อันอ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเป็นทองเลย อันนี้ผมจริงๆนะ ผมไม่ได้เสกนะครับ มาดูนะครับ นี่ได้หมวกทองมา2อันนะครับ อันนี้ได้64มา4แพ็ค23อันหนึ่ง อันนี้ก็2อันอ่ะ มาดูนี่นะครับ Go Sword Knockback 1 Sharpness 1 Sharpness 1 Smite 1 ไออันสุดท้ายนี่ผมโคตรตกใจเลย อันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดเองเลยนะครับ ซึ่งผมนะจะไม่เอาทองพวกนี้นะครับ ไปทำเป็นดาบนะครับ อย่างต่ำๆต้องทำได้ไอรอนเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ สุดยอด สุดยอด โคตรโคตร สุดยอดมาก smite 2ไฟติดไฟด้วย knockback ด้วย โอ้โห แต่มันสุดยอดมากนะครับ ผมคงจะไม่บ้าเอาดาบทองไปอัปเกรดนะครับ Enchant แล้วการขยายพันธุ์ไก่ของผมก็จะเป็นแบบนี้แทนครับ ผมก็ได้ฆ่าไก่ไปเยอะเลย ไม้มันก็ตัดเพิ่มอีกหน่อย ไม่ได้เล่นนาน นั่งเล่นคนเดียวเหงา ต้องมาต่อนะครับ ตอนนี้นะผมก็กด ESC ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เข้าตรง Achievement ตอนแรกนะครับ มันเริ่มมาจากไม้ใช่ไหมครับ ไม้แล้วแม่งมาหนังสือยังไงไม่รู้อะ <laughs> หนังสือไม่ใช่หนังวัวคาบด้วยนะครับ เอ้ย ไอ้นี่มันคราฟได้เหรอ ไอ้ที่มันแบบนี่ก็คือ คุณยังไม่ทำนะ ไปธนูนี่เดี๋ยวผมคราฟใหม่ก็ได้ มันแวบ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 เฮ้ย แต่มัน drop โคตรเยอะเลย ผมเจอ skeleton อะ kill skeleton 50ฮะ kill 50แบบมัน drop อะ งงว่ะ ไอ้นี่เดี๋ยวผมว่านั่งทำใหม่ได้ ไอ้นี่เดี๋ยวก็นั่ง craft ไอ้เนี่ย craft ไปแล้วอะดาบ diamond เนี่ย craft ไปแล้วอะ ไปเสียบสวิตช์เอา ไอ้นี่ผมก็ยังไม่ได้ไปเอามาเลย ยังไม่ได้ละ เดี๋ยวผมก็จะทำ achievement แถวนี้ให้จบนะครับ ตรงนี้ ผมก็เพิ่งไป craft ใหม่มา แล้วก็พังไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กให้น้องอะไรแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ไปเสียบปลั๊กพัดลมให้น้องนะครับ น้องหาปลั๊กไม่เจอนะครับ มาต่อนะครับ ไอ้นี่นะผมก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็น pumpkin นะ แต่อุ้ย ประตูบ้านผมไอ้นี่ผมจำลอง stronghold เล่นๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้จำลองครับ แต่ก็ทุบทิ้งนะครับ ผมไปเล่นใน multi มา ผมเจอ stronghold เหมือนกัน เมื่อเจอแล้ว ผมก็เอาหินมาสร้างบ้าน แล้วก็โดนเกรียนเอาไป แล้วก็ใช้ bedrock ตรวจ เต็มเลยเกรียน ผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับ มันนะครับ รำคาญ มาต่อ อันนี้คือฟาร์มข้าว ใช้ระบบน้ำนะ หินเยอะนะครับ ไอ้นี่ปั๊มข้าวได้ดีมากนะครับ เอา ผมก็ดู skeleton มานั่งปั๊มนะครับ ได้ทีละ60นะครับ ช่องหนึ่งมี5นะครับ 1 2 3 4 5 5นะครับ 5 2 10 20 30 แล้วก็40 50 60นะครับ ก็พอดีนะครับ เอางี้ครับ ช่อง30 30อ่ะ ขึ้น30ลง30จบนะครับ อันนี้ผมก็ได้ไป พาวัวน้อยมาเดินเล่นนะครับ ผมเห็นวัวมันอยู่แถวนี้นะครับ ผมก็เลยมาจับขังไว้เลย แต่ผมก็งงนะ ผมจับขังแล้วผมลืมทำไอ้ประตูเปิดปิดอะ ยังไม่ได้ทำเลยนะ คือตอนนี้ไม่ค่อยได้ เฮ้ย โอเค โมดี้ทำไมมันสว่างจังอะ โอ้ย ว้า เดี๋ยวผมนะครับ ก็จะตามรหัส Emerald แล้วก็ NPC ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่น่าจะเจอนะ เพราะว่าผมลองวิ่งไปแถวนู้นแถวนี้ ทางนู้นก็เป็นเมืองหิมะนะครับ เป็นหิมะเลยนะครับ มัน ก็ไม่น่าจะมีนะครับ ไม่แน่ผมก็อาจจะต้องเดินทางไปสร้างบ้านแถวนู้น แล้วผมก็มาร์คพิกัดตรงนี้เอาไว้นะครับ มันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าผมต้องเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะตามหา NPC แต่ที่ตะลุย Ender Dragon มันอยู่ใต้เท้าเราเนี่ยนะ แถวแนวนี้นะครับ Ender นะครับ ก็ครั้งก่อนนะ part 18 ก็สำรวจ stronghold เรียบร้อยนะฮะ Snow Golem นี่ เหลือตัวเดียวแล้วมั้ง ผมปล่อยไว้ทิ้งไว้5ตัว ไอ้ตรงนี้ที่มีซอมบี้ตอนที่ผมหลอกว่าเป็น Herobrine นะครับ เพื่อนแม่งก็โทรมาหา บอกว่าเนี่ย Herobrine ตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอมอะ ต่อนะฮะ โอ้ย part 19จะมาทำอะไรดี แถวนี้ผมก็ตัดไม้อะไรไป งำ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 นะครับ แล้วผมก็ สะสมพัมกินนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะ เปิดเทอมอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ก็จะถ่ายตอนปิดเทอมให้ มันดีๆไปสักทีเดียวเลย อีกอาทิตย์เดียวก็เปิดเทอมแล้วใช่ไหม ก็มาถ่ายจบเสีย นะมันก็ต้องตะลุย Ender ให้จบนะครับ เหมือนกับ map ครั้งก่อนนะพอ 1.2.5 นะครับ อันนั้นผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นไง นะมันไม่ได้ถ่ายแต่เริ่มต้นก็ช่างมัน ผมถ่ายตอนไปตะลุย Ender เลยก็ได้ ผมก็ไม่ได้เครียดอะไรนักหนา แล้วมีครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ เปิด hard อยู่นะครับ creeper นะมันเกิดในนี้นะ ผมก็งงงกับมันอย่างว้าวกระดูกโอ้โห ความจริงนะครับเราก็สามารถเอาไปโอ้ย โอ้โหลูกธนูเยอะโคตร ใครทำ creeper tower ครับแต่โอ้ย อ้าวเซ็งเลย ค้าง ดูเหมือนมันจะเซ็งนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับความจริงผมจะกลับวันนี้แล้วเข้าไปเล่นก็ได้นะครับแต่แม่งค้างนะครับแต่มันก็ค้างอีกนะครับงั้นเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะครับสวัสดีครับ โอเคนะฮะกลับมาต่อแล้วนะฮะ เอาละตอนนี้ผมถ่ายได้ไปกี่นาทีแล้วไม่รู้นะ10 นาทีได้ยังหัดพาชมนู่นชมนี่ โอเคนะท่านเดี๋ยวเราจะลองไป ฆ่าพี่ซอมบี้แล้วกัน หลังจากดาบมันแตกผมก็ ไม่ได้เก็บไอ้นี่นะช่างมันนะที่โลกเรามีเต็มเลย หลังจากดาบมันแตกนะยังไม่ได้ใช้ดาบนี้เลยผมไม่ได้เสกนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะครับเดี๋ยวผม นี่ผมได้เลเวลเยอะเพราะพี่ซอมบี้นี่แหละ เคยดูนะครับ เลือดผมจะลดลงไปด้วยความเร็วสูงนะครับ ผมก็จะเก็บเลเวลไว้อัปเกรดเกาะนะครับเลเวลสัก24นะครับจะอัปเกรดเกาะ เหล็กนี่แหละ แทน ได้ยินว่า ว้าวเนี่ยนะครับ เฮ้ยทำไมโอ้ ผมก็ตายไปตั้ง 2-3 ครั้งนะครับมันล่าพวกเนี้ย ว้าว ทำไมตีไม่ได้โอ้ย ตีแรงมากนะพาร์ทอะผมไม่ไหวเหมือนกัน ฮาร์ดนี่ตีแรงมากนะครับพวกพี่ซอมบี้เอามาวิ่งลงมาผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ อุ้ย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  โมโหโมโห คือใครที่จะมาเล่นล่าพี่ซอมบี้แบบผมนะครับก็คงจะต้อง ว้าว ใช้มือตบเอาแรงมันว่ะ ขวานตบเอา เฮ้ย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  ใครที่จะมาเล่นล่าที่ซอมบี้นะครับอย่างแรกนะครับคือคุณต้องระวังตัวให้ดีนะครับคุณตบซอมบี้ไหนนะครับต้องระวังรอบทิศนะครับ ถ้าข้างในคุณสู้ไม่ได้จริงนะคุณต้องปรับเป็น โหมดอื่นนะอย่าง easy normal เงี้ยแต่ผมเล่น hard นะครับ ผมก็ต้องมีนะปรับเป็น easy บ้าง normal บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะปรับเป็น normal แหละ เอ้ยส่วนใหญ่มันก็จะเล่น hard แหละไม่ได้จริงก็ normal ถ้าไม่ไหวเนี่ย easy นะครับ คือแบบมันลุมมันหลายๆตัวอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน โหมันลุมมัน7ตัวอย่างเงี้ยไม่ไหวเนี่ย4ตัวแล้วเนี่ยเอาเนี่ยเห็นไหมครับมัน drop ไอเนี่ย ดาบทองอ่ะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเอาวันนี้ไม่ enchant นะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่มันไม่ enchant drop มา 4-5 ครั้ง enchant หมด ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะ drop ที่ขุดทอง เหมือนซอมบี้ปกติมัน drop ที่ขุดเหล็กแล้วก็ดาบเหล็กแต่มันไม่ enchant เอ้านี่ไง drop ดาบทองแล้วว้าว เมื่อกี้ looting 2 sharpness 1อุ้ยทำไมมัน drop ง่ายจังอะ เออเนาะเนี่ยครับมัน drop ดาบ enchant นะครับ ที่หาที่มัน drop ยากคือหมวกกับ iron ก้อนนะมันไม่ค่อย drop นะ drop น้อยมากนะครับ ว้าว ว้าวว้าวเฮ้ยไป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  เนี่ย drop อีกแล้วเอา อะไรของมันเนี่ยฮะ drop แต่ดาบนะ เฮ้ยทำไมผมมาถ่ายแล้วมันดวงดีจังอะ ปกติผมลงมาผมได้มากสุดก็2เล่มเองไอ้นี่ได้มา3เล่ม สุดยอด โอ้ drop อีกแล้วจะบ้าหรือเปล่าวะ drop ที4เล่มเลย <laughs> โคตรโชคดีเลยโคตรโชคดีเลยโอ้มา drop ที4เล่มลงมาครั้งเนี่ยตอนนั้นผมลงมาตั้งหลายครั้ง drop ไป5เล่ม แต่ของมันไม่เท่มาวันนี้ของ โอ้ยกลับแล้วพอใจแล้วตอนนี้ โอ้ย ถ้าสมมติซอมบี้ pigman นะมันอยู่แบบข้างล่างนะแล้วเราอยู่ข้างบนนะครับ เหมือนเราจะได้เปรียบนะครับถ้าเป็น zombie pigman นะเพราะว่ามันวิ่งมาแล้วมันตบเรามันจะกระโดดตบมันปกติมันก็กระเด็นนะครับ โอ้ยไม่ได้ดูหลอดอาหารเลย โอเคเรากลับแล้วเราพอใจแล้ว ถือดาบไปตลอดนะเพราะข้างบนมันมีนะครับผมแบบตอนนั้นผมคิดว่าเออ มันไม่มาแล้ว ถือมือมันเท่กว่าเดินมาโอ้โหมันวิ่งมาเต็มเลยโอ้โห3ตัวนั่นนะโอ้โหเละเละ มัน drop เลยวะไม่ drop เลย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะได้ไอ้นี่มาอีก32 โอเคนะครับ ล่า pigman โอ้สบายว่ะวันนี้ ทำไมมัน drop เยอะจังไอ้เนี่ยโอเคถือว่าไอ้นี่ถือว่าดาบเทพอันหนึ่ง looting 1 sharpness 2ว้าวกลับบ้านกลับบ้าน ตอนแรกมัน อะไรของมันนะตอนแรกมัน drop ดาบไม่ enchant อะครั้งแรกในชีวิตผมก็ไปเก็บละ ตอนนั้นนะครับหมวกเหล็กผมพังนะผมก็กะจะ ใช้หมวกทองใส่อะไรผมไม่เอาอะโอเค อันนี้มาก่อนใช่ไหมไอเนี้ยมาที่หลังแล้วมาไอ้นี่ต่อถ้าจะไม่ผิด โอเคแล้วมาไอ้นี่ เดี๋ยวไอ้นี่ โอ้ดาบทอง สะสมเรื่อยๆ ไม่ enchant อยู่อันเดียวจะ enchant เนี่ยมันก็ทุเรศนะ สุดยอดเลยโห มีความภาคภูมิใจ เฮ้ยตอนไม่ถ่ายนะ ไม่ drop เลย สงสัยผมต้องถ่ายบ่อยๆถ่ายบ่อยๆ มันจะได้ drop เยอะๆเออจริงๆนะตอนผมถ่ายทีไรมัน drop โคตรเยอะเลย ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นผมไม่ลง YouTube นะผมถ่ายนะ drop เยอะอีอายเลย ไอซอมบี้ธรรมดาแหละ ผมไปเล่นใน อีกผมไปเล่นในไอดีไอที่มันพื้นที่ว่างๆโล่งๆแล้วมีสลามผมกระโดดแถวนั้นแหละ ผมก็ปล่อยซอมบี้ไว้แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นอะไร survival ก็วิ่งตีมันอะ drop โคตรเยอะเลยตอนนั้น เฮ้ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะความโชคดีของผมมันก็ มันไล่มาหาผมเอง ส่วนไอ้ achievement ตรงนี้นะผมก็จะเคลียร์ให้จบก่อน 1.4 จะมานะครับ ได้ยินว่า 1.4 มีแม่มดมีค้างคาว มีอะไรเยอะแยะนี่ ไอ้ผมชอบตรงไอ้ โต๊ะที่มันเอาดาบ2อันมารวมกันแล้วสามารถเปลี่ยนชื่อได้ก็ ไอ้โต๊ะอะไรวะใช้เหล็กโคตรเยอะเลยอันนั้น ใช้เหล็กไป เอ้ยคิดก่อนนะครับใช้เหล็กไปกี่อันวะ55อันนะครับต่อโต๊ะหนึ่งนะครับ55ไอเนี้ยใช้เนี่ย6ใช้เนี่ย6นะครับ55อันเลยนะครับ ใช้นี่1นะครับ ไอ้โต๊ะอันเนี้ยผมว่าบอกไม่ถูกนะที่มันทำเนี่ยว่าใช่นี้ใช่อย่างนี้เปล่านะไม่แน่ใจนะระวางไว้ตรงกลางมันจะได้มานะครับ โอ้ยมันไอ้นั่นมัน ว้า ตื่นตื่น ก็โอเคนะฮะ แล้วตอนนี้นะผมก็ไม่กลัวลูกธนูแล้วผมก็ยิงมั่วเลย เพราะว่าตอนไหนนะครับสอนตอนธนูพังนะมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองนะ ทุกครั้งนะครับที่ผมเล่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เครื่องเก่าเครื่องใหม่เป็นเหมือนกันหมดนะผมว่า ก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ การ ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไปล่าพิกแมนละกัน ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปถ่ายในเซิร์ฟเล่นๆนะครับ เซิร์ฟอื่น เซิร์ฟใหญ่ๆนะครับ แต่ไอเซิร์ฟที่ผมเลิกเล่นแล้วคือเลิกเล่นเลย ผมก็จะไม่กลับไปเล่นอีกแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ